ทีนี้บานคู่นะ บานคู่ก็ตัววงกบก็เหมือนเดิมนะพี่ก็ copy ออกมาเลย copy นะครับดึงออกมาเลย ทีนี้เมื่อกี้วัดมาเท่าไหร่นะเมตร20ก็ครึ่งหนึ่ง60ก็คือ30แถบ60นี้
เฮ้ย 600
เฮ้ย 30แถบ600 enter นี้ นะที่ match property ก็ได้เปลี่ยนสี จากตัวเดิมถ้าเรามีตัวเดิมก็ใช้ประโยชน์จากของเดิมได้นะครับ ทีนี้พี่เขียนระยะ เท่าไหร่นะ60ก็มี600แล้วพี่ก็ mirror make point อย่างนี้ แล้วก็ draw arc start center end ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ match property ให้เรียบร้อย อันนี้เป็นประตูใช่ไหมนี่เป็นหน้าต่างนะครับแล้วก็ เติมเส้นเข้าไป พอ เคสนี้ไม่ต้องเติมก็ได้ถ้าเป็นบานคู่นะอาจจะลบทิ้งก่อนก็ได้เสร็จปุ๊บให้เราลบตรงนี้ทิ้งด้วย ให้เหลือแค่นี้ แล้วเราทำการ mirror ทั้งหมด เราเลือกตรงนี้เป็น first point ปึ๊บ เนี่ยเสร็จแล้วถ้าเป็นประตูก็จบไม่ต้องมี3เส้น แต่นี้ถ้าเป็น หน้าต่างก็ต้องมี3เส้นเกิดขึ้นมาเราก็ใช้ลายเติม แล้วก็ match property เห็นไหมแล้วเราก็ create block ตั้งชื่อ โอเคเนี่ยจบแล้วเราก็ทำการค่อยๆ copy ไปวางในแบบไปหมุนไป mirror ช่วยอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ